ไฟฟ้าเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสรุนแรงเลยนะคะ ต้องบอกว่าโหกลายเป็นแบบที่น่าจับจ้องของคนในยุคนี้ว่าแบบเอ๊ะจะเปลี่ยนจากรถน้ำมันไปใช้เป็นรถไฟฟ้าดีไหมเพราะว่าประหยัดน้ำมันใช่ไหมคะนอกจากประหยัดน้ำมันแล้วประหยัดเงินด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ประหยัดเงิน
เพราะว่าอาจจะถูกกว่าค่าน้ำมัน แต่ท้ายที่สุดแล้วล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องวุ่นวายเลยนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าหลายคนค่ะเกิดไม่พอใจนะคะที่ค่ายแบรนด์รถยนต์ EV ชื่อดังจากประเทศจีนหรือว่า BYD เนี่ยค่ะออกแคมเปญลดราคารถรุ่นต่างๆของค่าย แถมไม่ได้ลดเพียงแค่หลักหมื่นนะคะ แต่ว่าลดถึง 340,000 บาทค่ะ บางคนเนี่ยประกาศยกรถไปให้ฟรีๆเลยนะคะ แต่บางคนเนี่ยเดือดสุดออกมาระบายเขียนระบายบนฝากระโปรงรถต่อว่าเลยว่าจะไม่ขอซื้อรถยี่ห้อนี้อีกต่อไปค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะมันมีประเด็นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งนะคะโพสต์ในกลุ่มรถ BYD ซึ่งมีสมาชิกกว่า 300,000 คน บอกว่ายกรถให้ฟรีๆเลย เอาไปผ่อนต่อเอง เหลืออีก 53 งวด งวดละเกือบ
ค่ะ
20,000 บาท รถใช้งานไปเพียง 8,000 กิโลเมตร ที่ยกรถให้เนี่ยตัวรถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าไม่พอใจโปรโมชั่นของค่ายที่ประกาศลดราคารถแต่ละรุ่นมากถึงหลักหลายแสนบาท แต่ไม่นานโพสต์นี้ก็ถูกลบออกไปค่ะ
ค่ะแต่ไม่เพียงเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่ามีผู้ใช้รถคนหนึ่งค่ะเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงผู้บริหาร BYD ค่ะเขาบอกว่าตัวเองนั้นเนี่ยซื้อรถรุ่น Atto 3 รุ่นแรกๆเลยนะคะแต่ว่ารู้สึกไม่ดีค่ะกับการที่ค่ายเนี่ยออกมาลดราคารุ่นที่ใช้ถึง 340,000 บาทสำหรับใครที่คิดเห็นเรื่องนี้เหมือนกันรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยเนี่ยก็ให้มาลงชื่อในแบบฟอร์มที่แปะแนบลิงก์มาด้วยค่ะเพื่อที่จะได้ยื่นไปถึงผู้บริหารค่าย BYD แล้วก็ฝากไปถึงพวกโลกสวยว่าอย่ามาคอมเมนต์เลยพวกที่โลกสวยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ซื้อหรอกทำไมเขาถึงโกรธกันขนาดนั้นนะคะก็ต้องบอกว่าบางคนนะคะบอกว่ายังไม่ทันได้จ่ายงวดแรกเลยก็ออกมาลดออกแคมเปญมาลดอีก 100,000 แล้วค่ะนี่นึกว่ามีแต่หุ้นนะที่ติดดอยตอนนี้ซื้อรถก็ติดดอยได้เหมือนกันโอ้โห
ซึ่งภาพที่เป็นไวรัลเนี่ยน่าจะเป็นภาพที่เขียนบนฝากระโปรงรถนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าพีทได้ไปคุยกับเขามาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่วันนี้นะคะพีทเองเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ไปคุยกับพี่นกเจ้าของรถค่ะเขาก็ระบายเล่าให้ฟังเลยว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นบ้างต้องบอกว่าตัวรถของเขาเนี่ยซื้อมาเมื่อช่วงประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เองยังไม่ทันได้เปลี่ยนป้ายเลยเป็นป้ายแดงนะคะแล้วก็เพิ่งที่จะจ่าย ผ่อนงวดแรกไปเองนะคะแล้วเขาก็บอกอ้าววันที่1กรกฎาคม
ค่ะ
BYD ประกาศแคมเปญนี้ออกมารู้สึกโมโหมากๆก็เลยไปเขียนบนระบายบนฝากระโปรงรถนะคะว่าจะไม่ขอซื้อรถยี่ห้อนี้ต่อไปแล้วแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าการที่ BYD ทำแบบนี้เนี่ยเป็นเหมือนการหลอกให้ผู้ใช้รถผู้บริโภคเนี่ยไปซื้อรถของเขาเลยเป็นเหมือนหนูทดลองของแบรนด์เลยอะค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่นกกันค่ะ
พอเขาลดราคาอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเราทำเงินหายไป
100,000
ทำไมไม่ลดตั้งแต่แรกไม่ลดตั้งแต่เปิดตัว
เออ อืม
ทำไมเปิดตัวแล้วค่อยมาลด
อืม
แล้วก็แค่ระยะเวลาแค่ผ่านมาแค่2 เดือน
อืม
เขาลดราคาแล้ว
อืม
ถ้าแบบปีหนึ่งลดทีเราก็ไม่ได้อะไรนะเพราะว่านี่คือเราซื้อรถใหม่อยู่เลยอ่ะปี 2024เขาลดราคารถใหม่
เออ อืม
แต่ถ้าเกิดมันเป็นรถที่แบบจะเปลี่ยนโมเดลแล้วตกรุ่นแล้ว
ค่ะ
กำลังจะออกตัวใหม่ลดราคาเนี้ยเรา
อืม โอเคยอมรับได้
โอเคนะถูกไหมแต่นี่เขาลดราคารุ่นใหม่ล่าสุด
อืม
ที่กำลังจะเปิดขาย
ค่ะเออ
ที่เปิดขายแล้วเขากำลังจะผลิตขายเขาลดราคารถใหม่ล่าสุดเนี่ยมันทำให้เราแบบ
อืม
อ้าวนี่กลายเป็นเราซื้อแพง
อืมรู้สึกไงรู้สึกว่าเหมือนถูกหักหลังไหม
เหมือนถูกหลอกไปซื้อ
อืม
เหมือนเราเป็นหนูทดลองตลาดให้เขา
เออ
ประมาณนี้เหมือนเราโดนเป็นหนูทดลองตลาดให้เขา
อืม
แล้วก็ มันก็เสียดายตังค์อ่ะ
ค่ะ
พอซื้อมาแล้วเราก็ขับไม่มีความสุขแล้ว
อืม
แล้วคิดอยู่ในหัวแม่งเอ้ยซื้ออีกผ่านมาอีกเดือนนึง ประหยัดเงินไม่ต้อง100,000
มันเจ็บใจ
มันเจ็บใจอ่ะ100,000ถ้าเอามาเติมน้ำมันขับรถคันเก่านี่ได้เยอะนะ
อืม ลบตัวหนังสือที่เขียนไปแล้วเมื่อไหร่คะลบเมื่อไหร่นะ
ก็ ลบเมื่อวานนี้แหละ
ลบเมื่อวาน
พอดีช่องสามเขามาถ่ายผมก็เลย
ค่ะ
แฟนเขาบอกให้ลบด้วยแหละ
เออแล้ว
แฟนบอกให้ลบก็เลยลบ
เรากังวลไหมว่าแบบ
แล้วก็กว่าจะลบออก มันลบไม่ออกไม่หมดด้วย
เออ
มันต้องไปขัดสี
ค่ะ แล้วต้อง <chuckles> เหมือนก็ต้องเสียค่าไปทำสีเพิ่มอะไรอีก
ไม่สีเราผมก็ทำเองแหละ
อ๋อโอเค
มันเพราะมันแค่ปากกาเมจิกมันไม่ได้อะไรแต่มันก็ลบยากอยู่
ค่ะ อืม อืมแต่ตอนนั้นคือมันยังไงมันฟิลขาดหรือว่ามันแบบมันโมโหจริง
ใช่ มันก็โมโหแบบว่าเราก็ไม่ได้โง่นะ
ๆค่ะ
เราจะไปทำของของเราให้มันเสียหายเพื่ออะไร
อืมอืม
แค่นี้ก็เจ็บใจพออยู่แล้วต้องไปทำของให้พังแล้วก็ไปนั่งเสียใจหนักกว่าเดิม
อืม พี่เลเห็นไหมเมื่อกี้ภาพหน้ากระโปรงรถคือไม่มีแล้วนะคือคุณพี่เนี่ยคือเขาลบไปแล้วเพราะว่าภรรยาบอกว่าลบเถอะซึ่งหลังจากนี้เนี่ยคุณพี่เขาก็จะนำรถเนี่ยไปขัดสีเพราะว่าต่อให้ลบแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมีรอยฝังหลงเหลืออยู่นิดนึงค่ะซึ่งสำหรับรุ่นของพี่เขาเนี่ยก็คือต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขากะจะซื้อรุ่นก่อนหน้านี้เพราะว่าแต่ว่ากลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็ลดลงอีกก็เลยดักคอเลยไปซื้อรุ่น
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
2024 รุ่นที่ออกมาใหม่เลยอะแต่ปรากฏว่าเนี่ยอย่างที่เขาบอกอะที่เขาเล่าคือออกมาแบบเดือน2เดือนลดอีก
อืม
100,000เป็นไงคะ
อืม เจ็บใจสิคะ
อ่ะ
ซึ่งที่บอกว่าลดราคาเนี่ยก็ลดจริงๆนะคะ อย่างรุ่นดอลฟินหรือว่าน้องโลมาเนี่ยมีแคมเปญลดไว้ถึง 140,000 บาทถึง 160,000 บาท คนที่ซื้อก่อนหน้านี้ก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าสะเทือนใจสุดๆ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันลดแค่
ค่ะ
40,000 กว่าบาทเท่านั้น พอมาเจอรุ่น Atto 3 นะคะลดไปอีก 340,000 บาท จนตอนนี้นะคะก็มีการระดมพลนะคะรวมตัวกันไปยื่นฟ้องที่สคบแล้วค่ะ
ซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยก็รับทราบปัญหานี้แล้วนะคะเพราะว่าคุณจิราพรสินธุไพรค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะได้สั่งให้ทางสคบเนี่ยเข้าตรวจสอบการโฆษณาลดราคาของ BYD ว่าปฏิบัติตามมาตรการคุ้มครองผู้บริโภค ด้านการโฆษณาหรือไม่ รวมทั้งกฎกระทรวงกำหนดข้อความโฆษณาสินค้าหรือบริการที่เป็นการไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค หรือที่อาจก่อให้เกิดผลเสียต่อสังคมหรือส่วนรวมค่ะ โดยจะให้ทางลูกค้านะคะแล้วก็ค่ายเนี่ยมาเจรจาไกล่เกลี่ยกันเพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหานี้ โดยผู้บริโภคนะคะที่ได้รับความเสียหาย หรือคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ ก็สามารถที่จะร้องเรียนต่อสคบได้ที่สายด่วน 1166 หรือ search เว็บไซต์ของสคบนะคะ รวมทั้งศูนย์ดำรงธรรมในทุกจังหวัดได้อีกด้วยค่ะ
อืม